วันอาทิตย์ค่ะในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะเก้าถ้วยค่ะ ใบที่สองนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ ใบที่สามนะคะ สามดาบค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้น ไพ่บ่งบอกว่า คุณนะคะจะมี ผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือนะคะคอยเอ็นดูนะคะ คอยที่จะ ช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกิดปัญหาขึ้นนะคะผู้ใหญ่ คนนี้นะคะจะคอยช่วยหนุนคุณนะคะคอยแก้ปัญหาให้คุณนะคะ แล้ว คุณยังได้ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะนั่นหมายความว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณมีคนในครอบครัวของคุณนะคะคอย support คุณนะคะคอยดูแลคุณนะคะ คอยให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือคุณนะคะในด้านต่างๆค่ะแต่ถ้า คุณเกิดปัญหาขึ้นนะคะอาจจะไม่ใช่แค่คนในครอบครัวของคุณเท่านั้นนะคะอาจจะเป็น คนที่ทำงานนะคะที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอเจอปัญหาอะไรนะคะเขาก็จะ ช่วยคุณนะคะ แต่ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพนิดนึงนะคะก็คือในเรื่องของการเป็นหวัดค่ะหรือเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหวัดหรือภูมิแพ้ทางเดินหายใจก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะก็อาจจะมีในเรื่องของ อารมณ์ร้อนนะคะ ทำให้การตัดสินใจหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะคะก็ขอให้ คนวันอาทิตย์ทุกคนนะคะโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ